If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตนะครับ วันนี้มีเกมใหม่มาท่านผู้ชม โทเทมโอ้โหน่าเล่นกันนะ แล้วก็โยกกับ ADM เกมค่าย PG นะครับผมลืมบอกกันเลย แล้วก็ส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมเกมไหนน่าเล่นนะครับ แล้วก็พูดคุยจะได้ไม่ต้องทนเหงาเดียวดายอยู่คนเดียวนะครับผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ ก็เกมนี้เลยเพื่อน มหัศจรรย์3ช่อง เล่นแค่3ช่อง แต่ว่าหวาดเสียวกันทั้งคืนนะ 3ช่องจริงๆเกมนี้ แล้วคือมัน เห็นเขาว่าเกลือก็ขออนุญาตเลย คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ก็ขอมาลองเกมใหม่กันสักหน่อยพกมา500นิดๆหน่อยๆ เท่าไหร่ดีคิดว่า3ช่องนี่แหละน่ากลัวบอกเลย <laughs> ความบังไรมันอยู่ที่3ช่องนี่แหละท่านผู้ชมไป10 บาทเริ่มกันก่อนเลยละกันเพื่อน อ้าว แล้วก็ คืนโหดมันกดมีก็เลยเมื่อกี้มาถึงก็คูณกันแล้วหนึ่งที คือมันต้องลุ้นวายท่านผู้ชม ถ้ามันติดคำนวณแล้วก็มีวาย2ช่องแบบนี้ไงก็เลยจะพูดเลยแล้วมันมาพอดีท่านผู้ชมฟิวเจอร์ วายคู่ แล้วก็ต้องมาลุ้นคูณอีกทีหนึ่งนะครับผมมากสุดคูณ5ครับถ้าได้5 2ช่องก็คูณเท่าไหร่ล่ะพี่คูณ25โอ้ my god แล้วมันมาเลยไงมาถึงก็เปิดประเดิมเริ่มทุยเริ่มแรกเริ่มแรกเปิดประเดิมเริ่มแรกอะถูกแล้ว แล้วมันมาโหดแต่โหดเหมือนโกดกัน 4,375 นะครับท่านผู้ชมเปิดหัวมาเบ็ด10แล้วมันมาเห็นเขาบอกเกลือวะหรือว่ากูมาถูกจังหวะตอนนี้เขาเกลือกันแล้วกูก็มาแตก <laughs> เป็นไปได้อันนี้เห็นเขาว่าเกลือ แบบหนึ่งนะครับ น่าไปแคปโมในกลุ่มจริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักทีสองทีอาจจะเล่นทั้ง3ช่องเลยนะท่านผู้ชมก็ติดตามชมกันด้วยอุ้ยสวยคูณ5มันต้องลุ้นนะว่ามันจะมา3แถวหรือเปล่านะ ซึ่ง3แถวนี้จะเป็นรูปแบบเฉียงไปเฉียงมาสับซ้ายสับขวาสับขาหลอกได้เลย ต้องให้มันเรียงกัน3ตัวแหละท่านผู้ชม คล้ายๆเกมวัวเกมเสือนั่นแหละประมาณนั้นแต่ว่ามันจะมีคูณ2ฝั่งแบบนี้ แล้วคูณไปครับท่านผู้ชมมันคูณโหดมันโกดกัน โอ้โหบาลากาโอ้โห7 ปดา จริงเหรอวะ เม็ด50 7,500เลยโอ้โหตัวแพงจริงนะสีแดงนี้น่าจะเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ <coughs> ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งตกใจมันแพงขนาดนั้นวะนั่นนะ อ๋อลองแพงเลยนะตัวนั้นนะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วนี่มีวายซ้ายขวานะครับคูณสูงสุดเท่าไหร่25 55เป็น10แล้ว10มันก็ต้องคูณเท่าไหร่อีกทำไมถึง25วะกูงง ใครรู้บอกกูทีขออนุญาตเลยไปต่อสักนิดนึงละกันท่านผู้ชมมันกำลังไหลนะ อาจจะงงงวยและงวยงงกับรายการคำนวณของมันนิดหน่อยแต่ว่าพอเข้าใจอยู่นะครับผมซ้ายขวา ลุ้นแค่ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้มัน มีสีเดียวกันแค่นั้นเอง3ช่อง กูบอกแล้ว3ช่องเสียวทั้งคืน แค่3ช่องเนี่ยน่ากลัวกูบอกเลยนั่นไงแล้วก็มาอีก2ทุย100พูดผิด คูณ2พอมี สีแดงอ่ะแพงบอกเลยแพงจริงเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้หน้าทรงหน้าสั้นนะครับ โอ้ไอเขียวลูกพ่อมึงมาแบบ สีม่วงนี่น่าจะ อยู่ที่กลางๆนะครับผม แล้วก็ไอ้นกฮูกนั้นไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวเหลืองๆปากเหลืองๆมันเป็ดนะท่านผู้ชมน่าจะตัวแพงสุด หน้าดงหน้าโดนนะ มันจะมาให้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็ 10K ไปแล้วโอ้ไอเขียวลูกพ่อคูณ15ไปทีหนึ่งยิ้มแววเลย 2,200 เลยกูพูดอยู่เลยเฉย อ่ะ 2,250 เมื่อกี้ ยาวๆกันไปรวดเดียวม้วนเดียวเอาให้มันจบ อุ้ยแล้วนี่ไงตัวแพงท่านผู้ชมมันมาแต่ว่ามันแค่คูณฝั่งเดียวไงคูณ3 3,600นะท่านผู้ชมขอสักนิดละกันกำลังมัน เดี๋ยวจะมีต่อแน่นอนนะครับอย่าลืมไปรอรับชมกันได้ช่องที่2ช่องที่3นะมี3ช่องแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม จะเล่นเกมนี้แหละยาวๆกันไปคืนนี้ค่ำคืนแห่งการหวาดเสียว3ช่องนี้จะสร้างความบรรลัยได้แค่ไหนก็มาดูกัน แต่ตอนนี้เค็มแตกไง <coughs> หวังว่ารอบที่2รอบที่3มันจะมาบ้างนะ <coughs> มันเจ็บคอเลยวะ <coughs> แล้วมันมาครับท่านผู้ชม ลุ้นดิเท่าไหร่ วัดแดงเลยอุ้ย3232นะครับผมตัวเขียวมันก็จะแพงเท่าไหร่แต่ก็ได้ไปคูณ6 5,600นะจบสวย แคปโชว์แป๊บหนึ่งขออนุญาตเลยเพื่อน <coughs> ทำเสียงเก๊กหล่อแป๊บ แล้วมันมาครับท่านผู้ชม 19K นะครับผมตีไป 20,000 เลยละกันเพราะว่ามัน1อะไรวะ 19.966 โอ้โหดีไหม999นะตอง9เลขโคตรสวย ก็เป็นว่านะเกมใหม่นี้ค่อนข้างจะโอเคแล้วครับผมแต่หลายๆคนนี่คือเกลือ <laughs> ผมไม่ทราบสาเหตุนะครับเดี๋ยวเข้ามาลองอีกสักรอบที่2รอบที่3จะได้รู้ผล ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดให้เม็ดอ่ะกดกระดิ่ง ก็ขอลากันไปก่อนเลยอย่าเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับผม